ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกนะโยมนะ แต่ก็เอาไป 53 ไปก่อนก็ได้
โอ้ เอา
53 ไปก่อน
53 ไปก่อนพี่น้อง ด่วนๆ เลย
เอา ก็ให้ที่หนักๆ ก็ได้นะ
โอ้ หนักๆ โอ้ เน้น
โอ้ ได้ยินว่าจังได๋
โอ้
ที่ทุกท่าน
ครับผม
ตามหาจนเจอ
ครับ หลวงปู่ครับผม
ตามหา
ตามจนต่อปู่กลางดงครับ เอฟซีครับ อ่ะ มื้อนี้
โอ้ สายใหม่เลยเนี่ย
เออ รับสายจนใหม่
ปัดโธ่ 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 หลวงปู่
ถืกสามตัวบ่ปู่
บ่แม่นสิได้สร้างศาลาอีหลี
มันเป็นสามตัว
สามตัวสลับ
เออ
ตัวใดปู่ ตัวใด
ตัวอัน 8 6
65
65 มันเป็นซับกันนะ
โอ้
ปาด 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 ปาด
มัน 685 จังซี่บ่
แม่นแหละ
โอ้โธ่
ให้ว่าสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ดเลย
งวดที่ผ่านมาสามตัวโต๊ดครับ
ปาดโธ่
สิบ่ได้สร้างศาลาอีหลี
บ่ปู่ ศาลาสิบ่แล้วบ่เนาะบาดนี้
ว่าก็จะขอบิณฑบาตญาติโยมแล้ว ผู้เพิ่นมีบุญวาสนานำกันเนาะ
ครับ
เฮ็ดจังใดสิมีศาลาอยู่นำเพิ่น ยังว่า ขอ
มาอยู่
น้ำใจจากพ่อจากแม่ทั้งใกล้ทั้งไกลนั่นละ
ครับผม
หนีมาอยู่พี้ก็สิได้เฮ็ดศาลาอยู่ตัวเนาะ
ครับ
โอ้ สามตัวเลยปู่ สามตัวโตเลยเนาะ
สามตัวโต๊ด
แปด
ว่า ปู่
ดังข้ามคืนเลย
เออ ได้ฮอดสองตัวสามตัว
ดังข้ามคืนพี่น้อง
เออ
สายใหม่เลย
เออ
แต่แกเขามานั่งถ่านี่ก็รับสาย
ว้าย ส่วนสิได้สัมผัสได้
เออ
ปัดโธ่ ปัดโธ่ หลวงปู่เฮากำลังสิดังเลยพี่น้อง
มาโค้งสุดท้ายบ่ปู่
ก็พุ่นน่ะ โค้งสุดท้ายก็เป็นวันที่ 30
บ่ งวดที่ผ่านมานี่ เลขชุดนี้มาโค้งสุดท้ายบ่ปู่
แม่น
โอ้ แต่ต่องวดมัน แต่ที่ทีมงานเขามาก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะปู่เนาะ
เป็นเลขทำพิธีบ่ปู่
ก็บ่ได้ทำนี่ ก็บำเพ็ญไปนี่ล่ะ
ครับ เป็นลูกเลขผู้มาบอกปู่
แม่น
โอ้ ผู้มาบอก มันสุดท้ายเลยพี่น้อง ก่อนไม่ออกเลย
เออ
ปัดโธ่ ปัดโธ่
เป็นได้ปู่งวดนี่
แต่วันนี้ยังบ่ทันพร้อมปานใดแม่ <coughs> ยังต้องรอไปอีกจักหน่อยก่อน
อ๋อ บ่ได้
ต้อง
ไปก่อนจักสองตัวบ่ปู่ ก็ให้เอฟซีเพิ่นไปซื้อ
โอ้
ลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ครับ
ให้เพิ่นไปหาฉลากกินแบ่งเนาะ
ฉลากกินแบ่งไว้ ลอตเตอรี่ออกมานี่ก็สิได้
บ่ทันนิมิตติปู่
ว่าท่านนิมิต มีแต่นิมิตเกี่ยวกับพวก
ฮะ
อันอุปสรรคมาตามมา ฮะ น้ำทะเลท่วมอ้อมนี่เลยเว้ย
โอ้โธ่ น้ำท่วมเลย
น้ำท่วมอ้อมนี่เลย เป็นน้ำทะเลไหลมา
แล้วถ้าเป็นนิมิตเห็นน้ำทะเลไหลขึ้นมา
ไหลขึ้นมาท่วมอ้อมนี่เลย
ครับผม
แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เขามา เจ้าหน้าที่แม่ญิงเนาะ ควายตัวหนึ่งบูหัวเข้ามา โตน้ำตามเลยเนอะ แล้ว เออ ว่า
เลขติดสามพี่น้อง
เลขติดสามอีกแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น 53 หรือเปล่านะ
โอ้
วันนี้ติดสามพี่น้อง
สามมาพี่น้อง สามมา
ถ้ายังไงก็รอติดตามทางช่องก็ได้นะครับ ปู่กำลังจะ
หลุดมาแล้วครับผม
ออกคลิปพอดีครับผม
53 ครับ
ก็
เดี๋ยวขอโทษมาใหม่
ขออนุญาตก่อนครับผม กำลังออกคลิปอยู่
พี่น้องเนาะ
ครับ
ปล่อยแล้วเนาะ
ครับผม ต่องวด
จวดจาดฟาดบึ้มเลย
เอา
แล้วครับ เลขสองตัว
ดูกันครับพี่น้อง เป็นลุ้นกันว่ามีจะได้แน่เนาะ
พี่น้องเขียนให้มาแล้วพี่น้อง
เขียนให้กับมือพี่น้อง เอฟซี
เอาไป
เดี๋ยวนี้ปู่กำลังเขียนให้กับมือครับ เอฟซีครับผม
ครับผม
ทั้งมือเขียนแต่ว่าสายนี่ใหม่นะพี่น้อง
สายใหม่พี่น้อง
โทษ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 
มีแต่คนอยากได้โชค
สายสลาวันนี้แหละพี่น้อง
มีแต่คนอยากได้โชคได้มัน
แม่น
วันที่ 30 นะโยมนะ เออ เพื่อจะค่อยพิจารณา
297
เอาเขียนให้มาแล้วพี่น้อง
เขียนมาให้
ด่วนๆเลย ด่วนๆเลย น่ะ สามมาเพิ่นว่า
ครับผม
สามมาพี่น้อง แต่ว่าหลุดมาก็คือ 53
ครับผม หลุดมาแล้ว
โชคดีนะ
ครับผม รอติดตามทางช่องนะครับ เอฟซีครับผม นะครับนะ จะฝากโทรมาเลยครับเด้อ ขออนุญาตทางช่องทำจักหน่อยก่อนนะครับเนาะ สายปู่ใหม่เลยครับ
สายใหม่ครับผม
สายใหม่เลยพี่น้อง
บ่มีเวลาสิได้เว้านำพู้นแล้วครับ เอฟซีครับผม
เอาพี่น้อง
เออ เจริญพรเนี่ย
เอาพี่น้อง ขอเขียนให้ด่วนๆเลย
โอ้ เบอร์ธนาคาร
อ้าวพี่น้องเนาะ ลายมือปู่ครับผมเนาะ
284
พี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวค่อย
ฟัง
ต่อไปค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ครับ ปู่ก็สายใหม่นะครับ บ่มีฮอดเวลาสิคุยนำทางทีมงานนะครับเนาะ อย่างว่าผู้หนึ่งฟังผู้หนึ่งขึ้นอยู่ห้องนั่น จากปู่กับเอฟซีครับผม เป็นเหตุ 685 เป็นเหตุครับ เอฟซีครับผม จนบ่มีเวลาเว้าคนแล้วครับ เอาอย่างว่า เอามาอีกแล้วครับ เอฟซีครับผม
เนาะ
โอ้
เออ โชคดี
ฝากตอนเอฟซีครับผมเนาะ
ก็ต้องรอวันที่ 30 ก่อนนะ
เนาะ หลุดมาแล้ว
ครับผม
เนาะ ฝากตอนเอฟซี
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ด้วยเอฟซีครับผม โอ้โห
ตัวเน้นๆ เลยพี่น้องเนาะ ตัวเน้นๆ
โชคดี
เนาะ หาไว้ด่วนเลย บ่ปู
ครับ
สองตัวนี่บ่ปู
ตัวเดียวกัน
ฮะ
ตัวเดียวน่ะ
โอ้ สองตัวชุดเดียว
เออ
อ้าว บ่ว่างเลยครับ เอฟซีผม สายใหม่ดีแล้วครับ เอฟซีครับผม บ่ว่างเลย
บ่ว่าง
ครับเนาะ
สายใหม่เลย ปาดโธ่
จักหน่อยซื้อโทรศัพท์ให้ปู่ใหม่ มันสิใหม่
จักหน่อยก็
เออ โชคดี โชคดี
เนาะ ครับ เอฟซีครับผม
พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ซื้อโทรศัพท์ให้ปู่
ครับผม ต่องวดปู่ปล่อยมาแล้วครับ เอฟซีครับผม เอาไปพิจารณามือนะครับเด้อ ทางทีมงาน
มีโยมเขามา
ครับ เอฟซีครับผม
ลงเอฟซีด้วยไง
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่งมา
อยู่บ้านไหนอ่ะ
เศรษฐีมหาเศรษฐีครับ
พี่น้อง ผม เห็นกันไหม เห็นกันไหมเนาะ
ก็ต้องรอวันที่ 30 นะ
เอา ปล่อยแล้ว ได้ยินว่าหาด่วนเลยตัวนี้ สามมาพี่น้อง สามมาเพิ่นว่าเนาะ ตัวเน้นเลย หาไว้ด่วนเลย ปู่บอกลูกศิษย์ลูกหาแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ ฝุ่นสายพี่น้อง
แล้ว
เอฟซีเต็มเลยพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศครับผมเนาะ กำลังวุ่นกันเลยเนาะ ผู้ใดก็อยากได้โชคได้งาน
ยังต้องเป็น อาจจะเป็น
เนาะ ตัวนี้เลย
ได้ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกนะโยมนะ แต่ก็เอาไป 53 ไปก่อนก็ได้
โอ้ เอา
53 ไปก่อน
53 ไปก่อนพี่น้อง ด่วนๆ เลย
เอา ก็ให้ที่หนักๆ ก็ได้นะ
โอ้ หนักๆ โอ้ เน้นๆ
โอ้ ได้ยินว่าจังได๋
โอ้ เน้นหนักๆ เลยนี่ เอาไปก่อนเลยพี่น้อง
เอาไปก่อนเลย
เอาไปจองก่อนเลย
หนักๆ สั่นแล้วว่ะ
หนักๆ โอ้โธ่
ตัวเดียวไปก่อน
เอาพี่น้องฟังคักบ่
โชคดี
สายใหม่เลยพี่น้อง
ฟัง
จังได๋ก็ปู่ให้เอาหนักๆ เลยบ่ปู่
เออ
สำหรับตัว
ตัวนี้
53 นี่บ่ปู่
เออ แล้วว่ะ สำหรับ 53 แล้วว่ะ
จัดหนักเลยบ่ครับ
เน้นๆ หนักๆ พี่น้อง ปล่อยก่อนเลย
แต่ว่าปู่ก็มั่นใจอยู่ตัวนี้ ตัวนี้
ถ้าไม่มั่นใจจะไม่พูดเด็ดขาด
เออ ใช่
บอกลูกศิษย์ลูกหาเลยเด้
เออ ครับ
ไปก่อนเลยพี่น้อง ก่อนดังเด้อ หลุดมาแล้ว เนาะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวแขนๆ ครับผม สกๆ มันๆ
สองตัวล่างก็ 19
ครับผม